สวัสดีค่ะ พบกับเราซือพลอยนะคะ เราซือพลอยจะมาสอนคลินิกภาษาจีนค่ะ สำหรับคลินิกภาษานะคะครูพลอยจะสอนเกี่ยวกับการออกเสียง การ เกี่ยวกับการปฏิบัตินะคะนักเรียน ส่วนของในเรื่องของวันนี้นะคะ เราซือจะมาทบทวนกับนักเรียนนะคะ ในเรื่องการ นับตัวเลขค่ะ ตัวเลขนะคะนักเรียนนะคะ เราซื้อได้ถามเราซื้อป่านแล้วว่านักเรียนอะ เก่งกันมากเลย นักเรียนสามารถท่องตัวเลขได้นะคะ นักเรียนสามารถ นับเลขได้แล้ว นับได้ถึง100เลย อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ แต่เราซื้อเชื่อนะคะว่านักเรียนทำได้นะคะ ตัวเลขนะคะนักเรียน数字นะคะคือตัวเลขนะคะ一二三四五六七八九十แล้วก็ในเรื่องของพินอินนะคะ ส่วนพินอิน เราซื้อป่านก็บอกว่านักเรียนก็เก่งเหมือนกัน นักเรียนสามารถรู้แล้วนะคะ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ ตัวปัวออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวไหนนักเรียนก็เข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะมาพาอ่านนะคะ รอบหนึ่งค่ะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี ซือ ชือ ซือ รือ อู เป็นไงล่ะคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเจาะลึกนะคะ เมื่อเรามาเจอกันตัวต่อตัวนะคะ ต่อไปเป็นสระนะคะ สระนะคะมีทั้งหมด 6 ตัว อันนี้จะเป็นสระเดี่ยวนะคะ สระเดี่ยวมี 6 ตัวมี R O E E U E ถ้านักเรียนรู้นะคะคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับ สระนะคะ สระตัวนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับพยัญชนะแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถเอามาผสมกับสระได้นะคะ ผสมยังไง เดี๋ยวเราซื้อจะพานักเรียนไปผสมกันนะคะ ขอให้นักเรียนจำสระตัวข้างหน้าได้ก็พอแล้วค่ะ สระปัวพัวมัวฟัวที่เราเรียนมาข้างต้นนะคะ เอามาผสมกับสระ6ตัวนี้ก่อนนะคะ แต่สระมันมีมากกว่านี้นะคะ ซึ่งเราค่อยมาเรียนกันหลังจากนี้นะคะ ต่อไปเป็นการผสมคำพินอินค่ะ ตัวแรกนะคะที่เราจะมาผสมกันก็คือ ปัวอาปา เธออาทา พัวอาพา มัวอามา เนออานา เธอเอเธอ เตอเอเตอ เนอเอเนอ เมเอเม เค เอเค เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะมาอธิบายแบบลงลึกให้เราอีกทีนะคะ ตอนที่เราเจอกันนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ เป็นการพบเจอกันครั้งแรกนะคะ เราซื้อแค่ทบทวนให้พวกเรานิดๆหน่อยๆนะคะ ในคาบเรียนของเราซื้อนะคะ เราซื้อจะพานักเรียนร้องเพลง แล้วก็ปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยมีการเขียน เพราะฉะนั้นนักเรียนเตรียมเสียงของนักเรียนมาดีๆนะคะ ไว้เจอกับเราซื้อนะคะ บ๊ายบาย